ชีวิตดีขึ้นฉับพลันหลังสวดมนต์เติมบุญให้ตนเองแบบนี้ ด้วยบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้กระทำมานับภพนับชาติไม่ถ้วน รวมทั้งบุญในปัจจุบันชาตินี้ ขออุทิศบุญนี้ให้กับตัวข้าพเจ้า ให้กับสังขารมนุษย์ของข้าพเจ้าในชาติปัจจุบัน เจ้าเกณฑ์ชะตาและเทวดาที่รักษากายสังขารของข้าพเจ้า ขอให้ดวงจิตวิญญาณกายทิพย์กายสังขารของข้าพเจ้า ที่ได้ตกอยู่ในภพภูมิที่ลำบาก ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเงินการงาน สุขภาพร่างกายที่ได้รับความเจ็บป่วย โชคลาภที่ไม่มี ขออำนาจบุญกุศลเหล่านั้น ส่งผลให้ดวงจิตดวงวิญญาณกายทิพย์กายสังขารของข้าพเจ้า จงหลุดพ้นจากวิบากกรรมเหล่านั้น ขอจงเปิดสิ่งที่ปิด เปิดด้วยบุญกุศลนี้ด้วยเถิด สาธุ